เที่ยวบินจากไต้หวันกำลังเตรียมตัวบินสู่ญี่ปุ่น ผู้โดยสารกำลังทยอยเดินขึ้นเครื่องไป กรุ๊ปทัวร์กรุ๊ปใหญ่ซึ่งประกอบด้วยอากงอาม่าสูงวัยเกือบทั้งนั้น เดินเข้าสู่ประตูเครื่องบิน แทนที่จะเดินไปนั่งที่นั่งตนในชั้นประหยัด แต่เหล่าสูงวัยพอเห็นเก้าอี้ข้างหน้าซึ่งเป็นชั้นธุรกิจตัวใหญ่ กว้างขวางนั่งสบาย ช่างแตกต่างจากที่นั่งข้างหลังมาก กลุ่มอากงอาม่ารีบยึดเก้าอี้ตัวใหญ่คนละตัว ทีนี้ก็เดือดร้อนถึงผู้โดยสารเจ้าของที่นั่งตัวจริงที่ขึ้นมาทีหลัง จะอธิบายยังไงอากงอาม่าก็ไม่ยอมลุก ไม่ว่าเจ้าหน้าที่สายการบิน หัวหน้าทัวร์จะอธิบายอย่างไร อากงอาม่าก็พูดแต่ว่า นี่ต้องเป็นที่นั่งพิเศษที่กันไว้ให้คนแก่ได้นั่งกันสบายๆ เหมือนบนรถเมล์รถไฟไม่ใช่หรือ คนหนุ่มคนสาวควรเคารพคนแก่ด้วยการไปนั่งข้างหลังกัน เรื่องวุ่นวายโกลาหลทำท่าจะบานปลาย เครื่องบินทำท่าจะไม่สามารถออกได้ตามเวลา สถานการณ์เริ่มวุ่นวาย เรื่องรู้ไปถึงหัวหน้ากรุ๊ปทัวร์อีกกรุ๊ปหนึ่งที่นั่งอยู่ข้างหลัง พอรู้รายละเอียดทั้งหมดแล้ว แกก็อาสาออกมาแก้ไขสถานการณ์ ด้วยประสบการณ์อันเก๋าเกม แกเดินตรงเข้าไปหากลุ่มอากงอาม่าที่ทุกคนตอนนี้ยึดที่นั่งชั้นธุรกิจด้วยชีวิต แกตะโกนเสียงดังฟังชัดว่า อากงอาม่าที่เคารพรักทุกท่านครับ ที่นั่งตอนหน้านี่เขาจะบินไปอเมริกากัน ส่วนที่นั่งตอนหลังนี่จะบินไปญี่ปุ่นครับ พอสิ้นเสียงประกาศ อากงอาม่าทั้งหลายก็ตกใจหน้าตาตื่นตระหนก รีบลุกขึ้นไปในทันควัน แล้วก็กุลีกุจอเผ่นไปข้างหลังกันแทบไม่ทัน และแล้วเครื่องบินก็สามารถเหินฟ้าบินออกไปอย่างเรียบร้อย เรื่องโกหกตอแหลไม่ใช่เรื่องไม่ดีเสมอไป อยู่ที่ว่าต้องใช้ให้ถูกที่ถูกเวลาเท่านั้นเอง